บ้านริมแม่น้ำพร้อมสวนป่านานาพันธุ์กว่า หนึ่งพัน ต้น จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ภูมิใจเสนอเลยค่ะ บ้านริมน้ำจังหวัดนครนายกพร้อมสวนป่า ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านริมน้ำโซนเมืองนะคะ แปลงนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ โซนหน้าบ้านและโซนหลังบ้าน โซนหน้าบ้านจะได้บรรยากาศสวนป่านานาพันธุ์ซึ่งมีกว่า หนึ่งพัน ต้น ปลูกมาแล้ว ห้า ปีค่ะ ออกแบบวางแปลนวางแลนด์สเคปอย่างดี ส่วนโซนหลังบ้านจะประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลังพร้อมศาลาริมน้ำ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ใช้สอยบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้สอย สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของ และห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยงานไม้จริงให้บรรยากาศที่อบอุ่นและกลมกลืนไปกับธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวยหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ สามสิบห้า เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ด้านหลังติดแม่น้ำนครนายกกว้างถึง สี่สิบ เมตร โดยประมาณค่ะ การเดินทางที่สะดวกเข้าจากถนนเส้นหลัก สามร้อย เมตร ห่างจากแยกสามสาว สอง กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลโลตัสเมืองนครนายกตลาดสดสถานที่ราชการต่างๆเพียง ห้าถึงหก กิโลเมตรค่ะสาธารณูปโภคที่ครบครันค่ะ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต มาชมกันตั้งแต่ทางเข้าบ้านเลยนะคะ โซนหน้าบ้านค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้า ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เนื้อที่ สามไร่ สามงาน หก ตารางวา ราคาขายยกแปลง เก้าล้านห้าแสนบาท ราคานี้ปรับลงมาเยอะแล้วนะคะ เฉลี่ยไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ เข้ามาจากถนนหลักประมาณ สามร้อย เมตร หน้ากว้าง สามสิบห้า เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ด้านซ้ายมือคือกำแพงที่สูงถึง สามเมตรห้าสิบ เพื่อความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ รั้วนี่ยาวไปถึงริมแม่น้ำเลยนะคะ ซึ่งมูลค่าการทำรั้วขนาดนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ สวนป่านี้มีการออกแบบวางแผนอย่างดีค่ะ ออกแบบและวางแผนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านปลูกป่า บุตรชายของพ่อเลี่ยมบุตรจันทานะคะ ผู้ที่มีชื่อเสียงด้านปลูกป่าโดยเฉพาะ เจ้าของใส่ใจดูแลมากๆค่ะ ป่านี้ปลูกมา ห้า ปีนะคะ ไม้ป่านานาพันธุ์มีหลากหลายชนิด มีกว่า หนึ่งพัน ต้น มีทั้งไม้สักทอง ไม้พยุงค่ะ มะค่า ตะเคียนทอง ประดู่ ประดู่ป่า ชิงชัง กันเกา มะฮอกกานี หมาก ปีบ ต้นว่านะคะ พยอม ส่วนโซนด้านหลังก็จะเป็นผลไม้ แล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ จะมีการขุดคลองไส้ไก่เล็กๆไว้โดยรอบสวนป่าค่ะ เพื่อเวลาฝนตกลงมา น้ำจะได้ไม่ท่วมขังรากต้นไม้ค่ะ แล้วก็ยังเป็นการระบายน้ำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้สวนป่าด้วยค่ะ เรียกว่าเจ้าของใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่เคยท่วมนะคะ แม่น้ำนครนายกเส้นนี้ต้องผ่านเมืองค่ะ มีการควบคุมน้ำเป็นอย่างดี อย่างที่บอกเลยค่ะว่าแปลงนี้สวยและสมบูรณ์สมราคามากๆค่ะ จุดเด่นของแปลงนี้นะคะ หลักๆจะแบ่งเป็นสามข้อค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ เรื่องทำเล ห่างจากเมืองนครนายก ห่างจากแยกสามสาว สองกิโลเมตร แล้วก็เข้ามาจากถนนชนบทถนนหลักเนี่ยค่ะ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเอง ส่วนที่สองค่ะ เป็นเรื่องของการวางแผนความสมบูรณ์ของบ้าน ซึ่งออกแบบวางแผนไว้อย่างดี เหมาะสำหรับท่านที่ชอบบ้านริมน้ำ ชอบต้นไม้เยอะๆนะคะ หลังนี้ค่ะ เงียบสงบแต่ไม่ไกลความสะดวกสบาย จุดเด่นเรื่องที่สามค่ะ จุดเด่นของเรื่องราคาความคุ้มค่าค่ะ สามไร่สามงานหกตารางวา ราคาขายยกแปลง เก้าล้านห้าแสนบาท ราคานี้เจ้าของเอาค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดค่ะ เฉลี่ยแล้วไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองค่ะ ถนนทางเข้าบ้านนี้นะคะ มีการโรยหินคลุกอัดบดอย่างดีค่ะ หน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวรถติดนะคะ สะดวกสบายค่ะ เวลาขับรถเข้ามานะคะ เหมือนขับรถเข้ามากลางป่าค่ะ กว่าจะถึงตัวบ้านก็ได้บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศโดยรวมเรากับบ้านกลางป่า แต่ยังคงความสะดวกสบายต่อการเดินทาง เงียบสงบแต่ไม่พลุกพล่านค่ะ เป็นแปลงที่หายากสำหรับคนที่รักธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ และที่นี่อินเทอร์เน็ตก็แรงด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของบ้านริมน้ำกันต่อเลยนะคะ มาชมในส่วนของโซนหลังบ้านกันบ้างค่ะ โซนหลังบ้านก็จะมีบ้านริมน้ำ มีโรงจอดรถ มีห้องเก็บของ มีศาลาริมน้ำค่ะ โรงจอดรถ จอดรถในร่มได้สี่คันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีที่ถมไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านนี่นะคะ ที่มองเห็นเนี่ยค่ะ ถมไว้ประมาณสองงานกว่าๆค่ะ ตรงนี้ถมไว้แน่นแล้วค่ะ สามารถปลูกบ้านได้เลยนะคะ โรงจอดรถตรงนี้มีห้องเก็บของด้วยนะคะ สะดวกสบายพร้อมเข้าอยู่จริงๆค่ะ มาชมในส่วนของตัวบ้านกันบ้างค่ะ บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียว หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้า พื้นที่ใช้สอยบ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้สอย สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของ และห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ เป็นห้องเล็กนะคะ แต่พื้นที่ใช้สอยไม่เล็กนะคะ ห้องโล่งโปร่งสบายค่ะ เพดานสูง สามเมตรกว่าเลยนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำแยกนะคะ ติดเครื่องปรับอากาศทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ทั้งบ้านนะคะ เจ้าของให้ด้วยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนค่ะ เฟอร์นิเจอร์จะให้ built-in นะคะ ส่วน เฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นนะคะ ลองมาคุยกันนะคะ ก็จะไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำหนึ่ง ห้องน้ำที่หนึ่งค่ะ ห้องน้ำก็ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ ติดเครื่องทำน้ำอุ่น แยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ ติด rain shower ไว้ ตกแต่งด้วยงานไม้สัก ไม้จริง ไม้เนื้อแข็งนะคะ สวยทุกมุมมองเลยค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะคะ เป็นห้องซักล้าง วางเครื่องซักผ้าไว้ได้ค่ะ ห้องครัวค่ะ ชุด built-in ก็เป็นไม้เช่นกันค่ะ หน้าต่างเปิดได้นะคะ เวลาทำอาหารจะได้ไม่มีกลิ่นมารบกวนภายในบ้านค่ะ หนึ่งห้องครัวนะคะ ตรงนี้ ผ้าม่านติดไว้ค่ะ อย่างหนาเลยค่ะ กันความร้อนและกันฝุ่นค่ะ เป็นโทนสีที่อบอุ่นนะคะ ตกแต่งด้วยงานไม้ นี่นะคะ ตรงนี้ที่ถมไว้ค่ะ ปลูกบ้านได้เลยนะคะ เรามาชม Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ นี่ค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนก่อนค่ะ Master Bedroom จะแบ่งเป็นสองโซน เป็นโซนห้องนั่งเล่น ห้องดูหนังฟังเพลงหนึ่งห้องค่ะ บ้านอายุสองปีนะคะ ใช้งานน้อยมากๆค่ะ ไปดูห้องน้ำกันก่อนนะคะ ชั้นวางของนี้เป็นไม้สักนะคะ ชั้นวางของหน้าห้องน้ำเป็นไม้สักค่ะ ประตูบานใหญ่ก็เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ เป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆค่ะ แล้วก็กลมกลืนไปกับธรรมชาติมากๆ เดี๋ยวไปชมห้องน้ำกันนิดนึงนะคะ รีวิวกันให้เห็นทุกมุมเลยนะคะ จะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ห้องน้ำใช้สุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้ง ติดเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ มี rain shower กระเบื้องนี้บุถึงเพดานเลยนะคะ ทำความสะอาดง่ายและก็สวยงามด้วยค่ะ ภายในห้อง Master Bedroom นะคะ ก็ยังมีห้อง Living ค่ะ ห้องนั่งเล่นเพื่อชมสวนด้วยนะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มองเห็นวิวแม่น้ำค่ะ แล้วก็วิวสวนป่าด้วย บ้านหลังนี้ออกแบบในสไตล์ทรงจั่วแบบ tropical นะคะ โดดเด่นด้วยงานไม้ที่ตกแต่งไว้อย่างพิถีพิถันค่ะ ให้บรรยากาศที่อบอุ่น กลมกลืนไปกับธรรมชาติทุกมุมมองค่ะ ปูพื้นด้วยกระเบื้องคอโต้คุณภาพเยี่ยม ให้ความสัมผัสที่เย็นสบาย ดูแลรักษาง่าย และให้ความทนทานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนริมแม่น้ำกันต่อเลยนะคะ บรรยากาศด้านริมน้ำค่ะ โซนริมน้ำก็จะเป็นไม้ผลนะคะ มีมะกรูด มะนาว มีกล้วยค่ะ มีมะพร้าวนะคะ มีทุเรียนต้นหนึ่งด้วยนะคะ แนวเขตชัดเจนค่ะ ตรงที่ปลูกป่านี้เป็นส่วนของที่งอกค่ะ แปลงนี้มีที่งอกสองงานค่ะ ส่วนของหลังคาริมน้ำนะคะ มีการติดโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เพื่อใช้กับปั๊มน้ำ สูบน้ำขึ้นไปใช้ทำการเกษตรในสวนนะคะ ในส่วนของบริเวณที่งอกค่ะ เดี๋ยวเราย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามไร่สามงาน หกตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ราคาขายยกแปลง เก้าล้านห้าแสนบาทค่ะ ราคานี้ปรับลดลงมาเยอะแล้วนะคะ เฉลี่ยไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทค่ะ ศาลาริมน้ำตรงนี้นะคะ มองเห็นวิวน้ำแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นั่งจิบชากาแฟยามเช้ายามเย็นค่ะ ด้านริมน้ำที่กว้างถึง สี่สิบ เมตรค่ะ น้ำไม่เคยท่วมนะคะ ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ยังปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้โบราณต่างๆไว้ริมน้ำด้วยนะคะ ตอนเย็นตอนเช้าก็ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นต้นชมนาท ที่เห็นก็จะเป็นต้นสายหยุดต้นแก้วดอกพุธนะคะ ท่านใดสนใจก็นัดชมขอให้นัดล่วงหน้านะคะ นัดล่วงหน้าสัก สองสาม วันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณที่งอกค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านริมน้ำกันอีกหน่อยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขายค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ด้านริมน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะตอนนี้ เวลาน้ำขึ้นสุดก็สูงประมาณเท่านี้ค่ะ น้ำไม่เคยท่วมค่ะ น้ำต้องผ่านเมืองนครนายกนะคะ มีการควบคุมน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่พิเศษเจ้าของอยากส่งต่อให้กับคนที่เข้าใจ คนที่มีแนวคิดใกล้เคียงกัน มองเห็นคุณค่าของต้นไม้และเวลา ถ้ากำลังมองหาพื้นที่สีเขียว บ้านริมน้ำ ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมแนวหมุดของที่ดินนะคะ ซึ่งติดกับรั้วเพื่อนบ้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนของที่งอกค่ะ หน้าน้ำนี้นะคะ กว้างประมาณ สี่สิบ เมตรค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชมคลิปจนจบค่ะ เดี๋ยวไปดูแนวเขตของเรานิดนึงนะคะ นี่นะคะจะเห็นรั้วนะคะ รั้วก็ กันสัตว์ได้นะคะ กันสัตว์เข้านะ หรือเราจะเลี้ยงสัตว์ก็กันสัตว์เราออกนะคะ เลี้ยงไก่เลี้ยงน้องหมาได้นะคะ นี่นะคะ แนวหมุดของเราในโฉนดอยู่ตรงนี้ค่ะ หมุดสุดท้ายนะคะ ส่วนที่เกินมาก็เป็นที่งอกค่ะ รั้วด้านนี้เป็นตาข่ายนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ติดเพื่อนบ้านก็จะเป็นกำแพงปูนสูง สามเมตรห้าสิบ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ทุเรียนนะคะ